รอสักครู่นะครับ ท่านก็เดินทางมาถึงแล้ว
รัฐมนตรีได้ไหมครับ ถ้าได้ลุงตู่กำลังเดินมาแล้ว เสียงดังๆต้อนรับพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาลุงตู่หน่อย ลุงตู่ อยู่พรรคไหน พรรคอะไร พรรครวมไทยสร้าง ใช่ไหมครับ เพราะระบบเลือกตั้งประเทศไทยไม่ได้เลือกนายกรัฐมนตรีโดยตรง ถ้าพี่น้องชาวชุมพรรักลุงตู่อยากให้ลุงตู่กลับมาเป็นนายกรัฐมนตรี มีทางเดียวเท่า
จะเป็นข้าวสามมิติมั้งแล้วเนี่ย จะเป็นข้าวสามมิติมั้ง
สวัสดีพี่น้องชาวชุมพรทุกคนครับ ข้างหลังสวัสดีครับสวัสดีครับ ได้ยินผมชัดนะครับ ทุกคนพร้อมนะครับ ขอเสียงให้ลุงตู่หน่อย ใครอยากได้ยินเสียงลุงตู่ขอเสียงหน่อย
ผมเรียบร้อยวันนี้เป็นช่วงการหาเสียงนะก็จำเป็นนะที่ผมต้องมาพบปะพี่น้องประชาชนชาวอำเภอเมืองนะจังหวัดชุมพรนะจ๊ะ อย่าลืมเลือก2ใบ2ใบ2เบอร์ เบอร์11กับเบอร์22ได้ไม่ได้ เนี่ยทำเพื่อคนเหล่านี้เด็กนักเรียนเนี่ยเขาได้โตขึ้นเป็นพลเมืองที่มีคุณภาพ พวกเราก็ต้องพัฒนาตัวเราเองขึ้นมาเรื่อยๆนะจ๊ะ นะทุกอย่างจะดูแลหลายๆเรื่องด้วยกันต้องปรับปรุงกันใหม่ทั้งหมดนะฮะ เพราะฉะนั้นการที่จะได้ทำหน้าที่ต่อก็ต้องเลือก2เบอร์ นะร้อนจังหู้ ใครใส่ทองมาไม่ค่อยร้อนเพราะทองมันไม่รู้ร้อน ทุกคนมาหน้าต้องใส่ทองให้ได้ทุกคนนะ ขอหวยหน่อยเหรอตีเอาเองแล้วกันขอหวยอ่ะ นะไม่ได้เป็นคนไปหมุนหวยเอง ตอนนี้ทำให้เป็นราคา80 บาทให้ได้ก่อนแล้วกัน นะเอาโหน่ารักนะลูก ทุกคน ของเบอร์22ใช่ไหมจ๊ะ วัน ขอโทษนะจ๊ะขอโทษการจราจรด้วยนะครับที่ติดขัดนะครับขอโทษนะครับจำเป็นที่ต้องมาในวันนี้ด้วยนะครับขอบคุณทุกคนขอบคุณทุกคนจากหัวใจของลุง อากาศกรุงเทพก็ร้อนใช่ไหมมาชุมพรก็ร้อนแรงร้อนแรงร้อนกว่านะแต่ก็มาด้วยหัวใจของผม ด้วย ก็รักกันดีนะ เขารักกันมากๆเขารักทุกคน ผมรักทุกคน คนที่ดูแลคนที่70 กว่าล้าน นายกรัฐมนตรีต้องดูแลคนทั้ง70 กว่าล้าน70 กว่าจังหวัด แน่นอนครับมันยังไม่ครบถ้วนหรอก ว่า ขอโทษนะจ๊ะขอโทษการจราจรด้วยนะครับที่ติดขัดนะครับขอโทษนะครับจำเป็นที่ต้องมาในวันนี้ด้วยนะครับขอบคุณทุกคนขอบคุณทุกคนจากหัวใจของลูกแต่งชุดสวยๆสบายใจและเข้าคูหาไปกานะจ๊ะ อย่าลืมเบอร์18กับเบอร์22ลุงตู่นะจ๊ะ หลายปีด้วยกันเราแก้ปัญหามากมายนะครับที่เจอมาเนี่ยอย่างน้อย3 ปีที่ผ่านมาผมเจอปัญหาอะไรร่วมกันโควิด -19 ใช่ไหม เราอยู่มาจนรอดวันนี้3 ปีเต็มๆนะที่ผมต้องต่อสู้โควิด -19 เพราะธุรกิจเศรษฐกิจต่างๆที่มันจะล่มสลายทั้งหมดน่ะเราก็แก้ได้สำเร็จใช่ไหม ในส่วนของการสัมพันธ์ระหว่างประเทศเราพบกับซาอุได้แล้วนะให้รวมไทยสร้างชาติเข้าไปในสภาให้มากที่สุด นะ ตามมือ อ้าว บางคนที่เรียกพี่ตู่ก็ได้ บางคนอายุใกล้ๆกันก็เรียกพี่ตู่นะ อายุห่างหน่อยก็เรียกลุงเรียกการช่วยทำคนไม่ดีก็ว่ามาไม่ใช่ว่าทั้งหมดเหมาทั้งหมดงี้ไม่ได้ถือว่าหมิ่นเกียรติยศพวกเราใช่ไหม ไม่มีใครจะยอมให้ถูกดูหมิ่นได้ทุกคนทุกกลุ่มมีทั้งคนดีและคนไม่ดีนะเราต้องร่วมกันขจัดคนไม่ดีออกไป จังหวัดชุมพร เมืองปูม้าด้วยนะ สวัสดีนะจ๊ะขายผ้าเยอะๆนะขายดีๆนะ เทศบาลเมืองเขตเทศบาลเมืองฝากด้วยดูแลเทศบาลเขาด้วย นะจ๊ะทุกคนทำงานให้เราทั้งสิ้น นะช่วยกันพัฒนาทำให้เข้มแข็ง การกระจายอำนาจมันอยู่ที่ท้องถิ่นสำคัญที่สุดนะจ๊ะ ทำให้ดีทำให้ซื่อตรง นะ สวัสดีสวัสดีทุกคนนะจ๊ะนะทุกร้านนะทุกร้าน ถ้าประชาชนไม่มีเงินก็จะซื้อท่านมาไหมเล่าผมกำลังทำให้เขามีสตังค์มากขึ้นก็ได้มาซื้อของกันมากขึ้น วันนี้มันต้องดูแลเรื่อง demand supply มันต้องดูแลเรื่องเกษตรกร มันต้องปรับรูปแบบการทำการเกษตรยังไงเหมือนกัน รักทุกคน รักทุกคน ลุงตู่อยู่ไหน อยู่นี่พี่ตู่อยู่ไหน ก็อยู่นี่อีกบางยุทธอยู่ไหนอยู่นี่อีก นะนี่คือลุงตู่คนเดียว22ครับอย่าลืม11ด้วยปุ๋ยให้อย่างไรให้เราปุ๋ยแห่งชาติราคาไม่ได้แพงวันนี้นำเข้ามาทั้งหมดเลยนะมันยากอะหลายอย่างที่มันทำคนเยอะๆเนี่ยยากเรื่องน้ำมันก็กำลังเจรจาอยู่กับประเทศเพื่อนบ้านอยู่ นะวันนี้ขอให้ดูสถานการณ์ ก็ต้องการจะแก้ปัญหาให้มันจบ ให้มันได้มากที่สุด แล้วช่วงนี้ความขัดแย้งมันสูงขึ้น นะเพราะฉะนั้นเราต้องรวมพลังกันเพื่อจะสู้กับความไม่ดีไม่งามความไม่สงบเรียบร้อยของบ้านเมืองมันเกิดขึ้นไม่ได้อีกแล้วประเทศไทยทะเลาะกันไม่ได้อีกแล้วใช่ไม่ใช่ ตอบ นะรักด้วยหัวใจรักอย่างหูรักด้วยหัวใจ อย่ารักด้วยลมปากแต่เพียงอย่างเดียวรักด้วยหัวใจพิจารณาว่าคนนี้เป็นยังไงเชื่อถือได้หรือไม่ จริงใจหรือเปล่าคิดตรงนี้ด้วย ผมยืนยันว่าความสุจริตของผม นะครับผมจะขอบคุณขอโทษด้วยนะข้างหลังด้วยนะเดินตามมาหมดเลยเนี่ยนะ ไม่ร้อนนะจ๊ะ ขอบคุณทุกคนขอบคุณอีกครั้งหนึ่งขอบคุณในน้ำใจไมตรีของชาวเทศบาล อำเภอเมืองจังหวัดชุมพร นี่รถทะเบียนอะไรกรุงเทพแต่อยู่ชุมพรใช่ไหม นะออกมาเลือกตั้งกันนะชวนพ่อแม่พี่น้องทุกคนที่มีสิทธิในการเลือกตั้งออกมาเลือก นาเบอร์ใช้กากบาทและกาผิดนะ แล้วก็เลือก2เบอร์เบอร์11กับเบอร์22นะเข้าใจไหมเข้าใจไหม ไม่อยากเรียกนายก ต้องไปอยู่ไหนต้อง นะฝากกันดูแลด้วยวันหน้าการกระจายอำนาจจะได้มากขึ้นกว่านี้ และรายได้ของประเทศมันเยอะกว่านี้เก็บภาษีได้มากกว่านี้ มันก็จะกระจายมาได้นะจ๊ะ นะ เพราะมันเยอะแน่นอน มีการประทะทุกวันชายแดนวัดจับได้ที20 ล้าน 30 ล้านออกมาจากนอกประเทศทั้งสิ้น นะเราจะต้องแก้ไขการบำบัดรักษานำคนเข้าสู่สถานบำบัดรักษาให้หายซะให้เลิกติดยาให้ได้ไม่งั้นมันจะมีเหตุการณ์รุนแรงเกิดขึ้นที่ก็มันอายุมีปัญหา เบอร์18อย่าลืมเบอร์18วันนี้คือสสเขตของท่าน เลิกเบอร์11เสร็จแล้วชื่อมันเลิก22มา2ใบใบแรกเบอร์18ที่คนนี้นี่ จำไว้112ไปไปข้างหน้าเนาะถ้าจะทำไม่ได้ต้องเป็นนายกเท่านั้น ลุงตู่อยู่ไหน รวมไทย ทุกคน สู้สู้ นะ เอาชนะด้วยความสุจริตนะจ๊ะทุกคนให้เราเข้ามาดูแลบ้านเมืองแทนนะไม่เท่าเทียมกันทุกจังหวัด นะวันหน้าถ้าทุกจังหวัดเข้มแข็งมีรายได้มันก็ได้กระจายอำนาจลงมาได้มากขึ้นทำอะไรเองมากขึ้นวันนี้นะทุสาธุสาธุ ขอให้คนชุมพรทั้งหมดนั้นมีความสุขนะจ๊ะ สิ่งที่ดีสิ่งที่วาดหวังสิ่งที่ ทุกคนตัวเราทั้งหมดความดีความงาม นะเราต้องกำจัดความเลวไปให้ได้จากรอบตัวของเรา นะนึกถึงข้างบนนี่บนฟ้านี่ พอจะกลับมาหาเราทุกคน ไหว้พระมาด้วยกัน
314 ขอเบอร์รถลุงตู่หน่อย
ช่วยด้วย